ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ Movie Intrend ทาง MCOT1 TV คิดบวกค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะในช่วงที่ 2 ของ Movie Intrend วันนี้นะครับวันนี้พามานอกสถานที่ครับมาแวะกันที่โรงภาพยนตร์ของ S พนา Cineplex นะครับวันนี้มาเจาะลึกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะ รักสุดท้ายป้ายหน้านั่นเองนะครับและตอนนี้นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันสักนิดนึงก่อนฮะเริ่มจากพี่ทิมเลยครับ
ครับกีรตินักอินทนนท์นะครับเรื่องนี้ก็เป็นผู้กำกับ
รับบทเป็นผู้กำกับ
รับบทเป็นผู้กำกับครับ
<laughs> ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับผมเพชรกฤษเหมอนบจิตนะครับในเรื่องนี้รับบทเป็นพระเอกครับเบสครับเป็นหนุ่มม.ปลายครับ
นะครับแล้วก็น้องคนนี้ฮะ
สวัสดีครับ ชื่อเซินเจิ้นพัสธรทรงถาวรทวีนะครับ
ครับ
ก็ในเรื่องก็รับบทเป็นแก๊งเพื่อนพระเอกครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะเซินเจิ้นนี่ชื่อน่าสนใจมาก
ครับ
มีคุณพ่อคุณแม่ได้บอกไหมครับว่าทำไมชื่อเซินเจิ้นฮะ
จริงๆ ชื่อเซินเจิ้นเนี่ยครับก็มาจากเหมือนกับ จริงๆอ่ะเขาเรียกว่าเจิ้นมากกว่า แล้วก็เพราะเจิ้นอ่ะเป็นภาษาจีนครับเพราะว่าปู่เนี่ยมาจากเมืองจีนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ตั้งลูกชื่อหลานให้เป็นเจิ้นนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อนอ่ะจะเรียกว่าเซินเจิ้นเซินเจิ้นบ่อยๆ
อ๋อ
เพราะว่ามัน
เพราะมัน
เข้าใจว่าเอ้ย มาจากชื่อเมืองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อโอ้ชื่อน่ารักมากนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้เมื่อกี้บอกพอสมควรแล้วว่าแต่ละคนรับบทเป็นใครบ้างอย่างนี้ต้องเริ่มจากเซินเจิ้นก่อนเลยว่า
ครับ ครับ ครับ
character หรือว่าบทที่ได้รับเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ในเรื่องนี้นะครับเจิ้นก็มี character ค่อนข้างจะแบบเนิร์ดๆครับต้องใส่แว่นแล้วก็เป็นเด็กม.ปลายครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะอยู่ในร่วมแก๊งกับพระเอกเนี่ยครับคอยแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับพระเอกแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาพระเอกเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยท้อหมดหวังอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเข้าช่วยเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกว่าเป็นเพื่อนเดียวเป็นเพื่อนร่วมแก๊งอะครับเป็นเพื่อน
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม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 
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
อะไรแบบนั้น
ใช่ครับในเรื่องนี้ครับ
อือฮึ นะครับแล้วตัวน้องเพชรล่ะครับ
ตัวน้องเพชรนะที่ได้รับบทเรื่องนี้นะครับเป็นพระเอกเลยครับแล้วก็เป็นหนุ่มม.ปลายเป็นเด็กม.ปลาย
ครับผม เรื่องแรกหรือเปล่าเป็นพระเอกเรื่องแรกหรือเปล่า
เป็นเรื่องแรกเลยครับที่ได้เล่นได้รับมานะครับก็เป็นใน
ครับผม อ่าฮะ
character นะครับเป็นเด็กม.ปลายแล้วก็มีความขี้เล่น
ครับ
เป็นคนมีความหล่อ
เป็นคนมีความรู้ครับรู้ครับพี่รู้ว่ามีความหล่อครับ
เข้มมาก ดูครับ
<laughs> รู้ครับไม่ต้องบอกพี่ก็รู้ฮะคนดูเขาก็รู้ครับว่าเราหล่อครับ
<laughs> ใช่ครับก็มีกวนเพื่อนพระเอกมีอาร์ตแล้วก็มีวินครับที่
<laughs> ครับ อ๋อ ครับครับ
มาสมทบ
อือฮึ
แล้วก็คอยให้ปรึกษาตลอดให้คำปรึกษาตลอดครับ
ครับ ก่อนจะไปถึงพี่ทิมนะฮะ เพชรรู้สึกยังไงได้ประกบคู่กับพี่รถเมย์ฮะ
<laughs> รู้สึกปลื้มพี่เขามากครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็แอบปลื้มพี่เขาแล้วก็ติดตามพี่เขามาตลอดแล้ว
ฮะ ครับ อืม
มาประกอบคู่เล่นกับพี่รถเมย์
อือฮึ
รู้สึกแบบ
กรี๊ดเลยมะ
คือ ถามว่ากรี๊ดไหมครับคือกระโดดโลดเต้นเลยครับ
เอาละฮะอ๋อ
ตื่นเต้นมากครับใช่ครับแล้วเวลาคือ
พี่รถเมย์น่ารักไหม
แล้วพอเราคุยน่ารักมากครับ
สวยไหม
สวยมากเพราะและเป็นกันเองด้วยนะครับใช่แล้วรู้สึกพอเห็นตัวจริงพี่เขาแล้ว
<laughs> เหรอครับอืม ครับ
ไม่เหมือนในทีวีเลย
อ้าวทำไมอะครับ
เขาทั้งน่ารักแล้วแบบเป็นกันเองมาก
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วพอได้อ่านบทปุ๊บแล้วมี
อือฮึ
ฉาก love scene ฉากจูบกันอีก
เฮ้ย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  love scene กับรถเมย์ด้วย
จริงๆ
ใจร้ายมากเลยพี่ทิม พี่ทิมครับทำไมพี่ทิมปล่อยให้พระเอกหน้าหยกคนนี้ love scene กับรถเมย์ได้ครับพี่
มันก็เป็นไปตามบทนะครับจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสาวออฟฟิศกับหนุ่มมปลาย
ฮะ ครับครับ อือฮึ
ฉะนั้นคำว่า love scene ในหนังเรื่องนี้มันคงไม่ใช่
ครับ
love scene ที่มันดุเดือดเลือดพล่านมันเป็น
ดุเดือด ฮะแต่ว่าเมื่อกี้ทีมงานแซวว่า
love scene ที่มัน
แบบเป็นเจ้าพ่อจูบร้อย take มากเลยอะ
เอา take บ่อยครับน้องเขาเขิน
ฮะ ฮะ
น้องเขาเขินพี่รถเมย์
เขินเขินหรือว่าอยากเอาอีก อ๋อแล้วฮะกี่ take ครับพี่ทิมครับ
ฮะ โอ้ก็เยอะอยู่ครับทุกครั้งที่มี love scene ก็จะเยอะ
แล้วฮะ
<laughs> ก็จะเยอะครับ
เอาตรงๆเพชรเอาตรงๆพี่ถามตรงๆเลยนะ ที่ take เนี่ยคือพี่ดูแล้วเรามีคนมีความสามารถนะไม่น่าจะต้อง take บ่อยที่ take บ่อยนี่เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าตื่น
ย้ำความมั่นใจ
เพราะว่าตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงเวลาจูบอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะจูบจริงไหม
มันต้องมีมุมจูบจริงครับ
มีตัวสแตงแทนอะไรไม่มีเนาะ
มีครับ
อ๋อเหรอ
ที่นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละครับ
อ๋อเหรอ
ฮะ
<laughs> พี่ คือจะบอกว่าพี่ทีมนี่แหละครับก่อนที่จะเข้าจูบกับพี่รถเมย์นะครับคือจะจูบกับพี่
จูบกันก่อน
จูบกันก่อน
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆจริงๆครับจริงๆจะมี
สุดยอดโอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอด
น้องน้องเขาเด็กอะครับบางทีเรื่องมุม
stand-in
อืม
หน้าที่เข้ากับมุม
อ่า
อ๋อเป็นเรื่องนี้
กล้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเข้าไปติวกัน ฮะ
ใช่มันค่อนข้างที่จะอธิบายอย่างแต่ว่ามันคือมันยากเพราะว่าเวลาเข้าเนี่ยมันต้องมีมุมกล้องด้วยถึงแม้ว่าจะใช่
นะครับโอ้ผมตกใจหมดเลย อือหืออือหือ ประสบการณ์เราแบบบางทีเรื่องนี้เราอาจจะน้อยเดี๋ยวพี่พาไปนะครับก็เรื่องพวกนี้ไม่ยากศึกษากันไม่ยาก
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> นะครับเอามาที่เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่าครับรักสุดท้ายป้ายหน้าเรื่องราวย่อๆเป็นไงครับพี่ทีมครับ
ก็เป็น เรื่องของ สาวออฟฟิศ
ครับผม
ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เราเห็นทั่วไปในชีวิตประจำวัน
อือหือ
นะครับออกจากโก้โก้เป๋อๆด้วยที่มีเหตุบังเอิญไปรักกับเด็กมัธยมคนหนึ่ง
อือหือ อืม
เป็นการผจญภัยในเรื่องความรักของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ก็อย่างนี้ก็จะคล้ายๆภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ป่ะฮะเมื่อปีที่แล้วที่30กำลังแจ๋วหรือว่า30โสด on sale
คือถ้าถามว่าคล้ายไหมผมว่าหนังแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันหรอกครับมันมี
อือหือ
mood and tone ของมันมันมีสไตล์ของมันมันมีวิธีเล่าเรื่อง
อือหืออือหือ อือหือ
ของแต่ละคนของแต่ละเรื่องฉะนั้นแบบว่า
อือหืออือหือ
รสชาติมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าโอเคมันเป็นเรื่องรักต่างวัยมันก็มีมาเนิ่นนานเยอะแยะใช่อยู่แล้วครับแต่ว่าถามว่าซ้ำไหมก็ไม่หรอกครับ
อืม มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อือหือ
คนละอย่างคนละแนว
ถ้าเปรียบเทียบภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอาหารนี่คืออะไรครับ
ฮะ ถ้าเป็นอาหารอันนี้คืออะไรนี่คือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวซึ่งมีครบรส
ฮะเพราะมันมีหลายรสใช่
ม
มีปรุงหวานปรุงเปรี้ยวปรุงเผ็ดอะไรได้หมด
ี อ่าฮะอื
ฮะ
มนะฮะก็คือเรื่องราวของสาวออฟฟิศคนหนึ่ง
ฮะ
นะที่ไปไม่รู้ทำอีท่าไหนตกกระไดพลอยโจรไปรักเด็กมปลาย
นั่งรถเมล์ทุกวัน
เหรอ
นั่งรถเมล์กลับบ้านทุกวัน
ครับครับอือฮึ
แล้ววันหนึ่งก็มีเด็ก มปลายคนหนึ่งหลับ
อือฮึ อือฮึ
มาซบลงมาตรงไหล่
ก็เลยเป็นเหตุ
แล้วก็เลยเป็นเหตุแล้วนั้นก็เป็น
อุ้ยตายแล้วผมต้องไปนั่งรถเมล์บ้างแล้วเว้ย
ฮะ ตามโปสเตอร์เลยครับ
<laughs> นะครับนะฮะอ่ะ ทำไมถึงเลือกนักแสดงแต่ละท่านทำไมถึงเลือกนางเอกเป็นรถเมล์ครับ
นางเอกที่เป็นรถเมล์เนี่ย จริงๆก็ casting คือตามปกติก็จะมีการ casting กันดู casting รถเมล์แล้วเนี่ย
ครับผม
รู้สึกว่าหนึ่งเนี่ยน้องเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วน้องเขาเล่นเก่งมาก
อือฮึ ครับ ใช่ครับ อืม
อันเนี้ยยิ่ง
เรื่องของการแสดง
พอได้ทำงานเรื่องการแสดงเนี่ยน้องเขาแบบว่าเล่นดีมากเลยบทตลกน้องเขาก็สามารถแบบดึงไปหัวเราะกันกาก
ครับอือฮึ ขาดอืม อือฮึอือฮึ
หน้าตาแบบโอ้โหสุดยอดแล้วอย่างพอต้องมีดราม่ามั่งเวลาบทดราม่าอย่างเงี้ยน้องเขาลงไปได้ลึกจริงๆ
อือฮึ อือฮึ อืมแล้วอย่างนักแสดงสองท่านที่มาเลือกอย่างน้องเพชรอย่างเงี้ยเจ้าถือว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่ทำไมถึงเป็นเพชรครับ
ครับแล้วก็อีกอย่าง ฮะ ครับ ทำไมถึงเป็นเพชรก็จริงๆแล้วเราเลือกเวลาเราเลือกเนี่ยไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าเราดู
อือฮึ
character ของตัวละคร
ครับ
ก่อนแล้วเราก็หาคนที่เข้ามาสวมบทนั้นน่ะเราดูเทป
อือฮึ อือฮึ อืม
casting แล้วเราเชื่อ
ครับอือฮึ
เราชอบตาเขาชอบวิธีการเล่นของเขานะฮะแล้วก็
อืม อือฮึ เห็นเขาบอกว่าน้ำตาสั่งได้
ใช่ ดูไหมครับ <laughs> อย่าเลยสงสารสงสาร
โอ้ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะโอ้พี่ไม่ชอบเห็นน้ำตาผู้ชายนะฮะถ้าน้ำตาผู้หญิงพี่พอได้ <laughs> นะครับ
ฮะ
แล้วสำหรับเพชรล่ะครับบทไหนหรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าหุยเล่นยากจังเลยอ่ะมีไหม
ซีนไหนนะครับซีน ส่วนมากจะเป็นซีนจูบนะครับ
อือฮึ
ยาก
ยากที่สุด
ยากที่สุดนะเพราะว่าก่อนที่จะเข้าซีนนั้นน่ะ
ครับ
ต้องพี่ทิมเขาจะนัด มาคุยกันก่อนมาแบบ
อืมเวิร์กช็อปกันนิดนึงก่อน
มาเวิร์กช็อปกันก่อนว่าเออประมาณนี้นะ
อือฮึ
อารมณ์ประมาณนี้นะ
อืม
ต้องมีสมาธิ
อืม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 
ต้องมีสติ
ครับนะฮะ
เพราะว่าถ้าเราแบบเกรงไปเงี้ยตื่นเต้นไปปุ๊บมันจะลืมบท
อืม
แล้วซีนนั้นอ่ะพี่ทิมเขาให้เล่นแบบหลาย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 บทเลย
อ๋อหลายหลาย
ทั้งแบบ
ใช่หลายมูด
mood
หลาย mood
ด้วยนะฮะ
อืม
ด้วยครับหลายหลายทั้งร้องไห้ทั้งแบบเข้มแข็งอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพี่ทิมเขาจะไปเลือกเองเงี้ยแล้วค่อนืข้างที่จะแบบหนักหนักเอาการ
อ ม อืม ครับนะฮะ
แต่ด้วยความที่เพชรมีสมาธิ
ครับ
เพราะว่าพี่ทิมเขาบอกเวลาในกองเพชรเป็นคนที่ขี้เล่นมากเล่นเล่นตลอดแต่ว่าเวลาพี่ทิมสั่งปุ๊บจะทำการบ้านแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะครับ พอ 5 4 3 2ปั๊บ
ปุ๊บเล่นแล้วครับ
ก็ professional
ใช่ครับ
จริงไหมครับพี่ทิมครับ
ครับ
น้องเขาอวยตัวเองไหม
ไม่หรอกครับก็เป็นอย่างนั้น <laughs>
อ๋อ <laughs> เซินเจิ้นครับ
ครับ
เซินเจิ้นประทับใจฉากไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
จะว่าเป็นฉากแรกเลยครับ
ยังไงครับ
ก็คือฉากแรกนั้นตอนนั้นไปถ่ายที่ห้องซ้อมดนตรีครับ
ครับ
แล้วฉากแรกได้เจอพี่รถเมย์ครั้งแรก
อือหือ
แล้ว ดูสิครับ <laughs> มันรู้สึกแบบ
<laughs> มันปลื้มเลยนะ
เฮ้ยวันหนึ่งเราแบบได้มีโอกาสมาเล่นภาพยนตร์แล้วแบบเอ้ามาเล่นกับพี่รถเมย์อีก
อือหือ อืม อือหืออือหืออือหือ
มีพี่เขาให้โอกาสมาปุ๊บ แล้วเรารู้สึกแบบกดดันแล้วเหมือนกับว่า ฉากแรกเป็นฉากแบบต้องเต้นนะครับซ้อมดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
ต้องโยก
อือฮึ
จะว่าแบบฉากนั้นเป็นภาพที่ประทับใจสุดแล้วครับแล้วก็ได้เต้นกับพี่รถเมย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ครับสำหรับตัวเจนเองครับมันก็ประทับใจครับถามว่าแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นแค่ฉากเดียวที่ประทับใจสำหรับเจนก็คือทุกฉากครับจริงๆต้องพูดจริงๆว่าทุกฉากแล้วก็พี่ๆในกองอะไรเงี้ยเขาเหมือนกับว่า
<laughs> โอ้ ครับผม อือฮึ อือฮึอือฮึ อืม
take care เราดีมากพี่ๆผู้กำกับเขาก็ใจดีครับ
อือฮึ อืมนะครับแล้วร่วมงานกับพี่ทิมเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ร่วมงานกับพี่ทิมเหรอครับโอ้โหพี่ทิมเขาเป็นกันเองครับเขาแบบไม่ใช่ว่าถือว่าตัวเองเป็นผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรครับเขาก็แบบมาสอนมากกว่าว่าเอ้ย
ครับ อะฮะ อือฮึ
เดี๋ยวเราต้องเล่นอย่างนี้นะอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ครับก็เหมือนกับว่าเมื่อเขาพูดแบบเขาสอนเราตั้งใจสอนเราจริงๆเราก็เลยแบบว่าต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็คือไม่ว่าจะแบบไปดูแบบเราเองจะไปดูกระจกเรื่อยๆแล้วแบบเอ้ยถ้าเราพูดบทเนี้ยเราจะแบบทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับเราจะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ
active ตัวเองมากขึ้นมากกว่าครับ
อืม อือฮึอือฮึนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้กำกับมันก็เป็นครูสอนเราด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮนะฮะเพชรมีอะไรอยากจะอวยพี่ทิมไหมครับ
ก็
นะร่วมงานพี่ทิมเป็นไงครับ
ก็สนุกดีครับพี่ทิมเขาจะบอกว่าเขา
ครับ ดุไหมดุไหมพี่ทิมดุไหม
ไม่ดุเลยครับ
เหรอครับ
แล้วเป็นกันเองมาก
ตอนพี่ทิมสอนบทจงบทจูบบท love ทรง love scene เป็นไงครับ
โอ้โหเนี่ยสำคัญเลยแหละปากชน
ปากชนปากอะ
ค้นพบเลยไหมครับ
ปากเลยครับ ค้นพบตัวเองเลย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
คือจะแบบ
ครับ
จะชอบแซวกันทั้งกองจะแซวกันเพชรกับพี่ทิม
ๆครับอืม อืม
เพราะว่าพี่ทิมก็คอยสอนทุกอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องการพูดบทอย่างเงี้ยก่อนเข้าบทเงี้ยการในอารมณ์ในคำ
อือฮึๆ ครับอือฮึ อืม
ในประโยคมัน
อือฮึๆ
แล้วก็ทุกอย่างพี่ทิมเขาจะคอยสอนทุกอย่างเลย
ครับอืม
แล้วเหมือนกับ ในกองเหมือนกับเป็นเพื่อนเล่นกันเหมือนแต่เวลาเล่นก็คือเล่นแต่เวลา
อืม ครับ
action ปุ๊บก็คือต้องจริงจัง
ต้องจริงจังอืมครับ
พี่ทิมเขาจะเป็นคนที่แบบจริงจัง
อือฮึๆ
กับการทำงานมาก
มาถามผู้กำกับดีกว่าครับพี่ทิมครับฉากไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ พี่ทิมรู้สึกว่าผ่านฉากนี้ยากมากเลยแล้วก็ แบบเออเราคิดว่าเหมือนกับเราตั้งใจอยากให้ฉากนี้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
อืม ฉากยากอะนะครับก็น่าจะเป็นฉากที่พระเอก
อือฮึ
บอกรักนางเอกขอเป็นแฟน
อือฮึ
อันนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นมาเยอะ
อืม
แล้วก็มันต้องพยายามทำให้คนดูแบบ รับรู้ได้อะเพราะพระเอกนี่
อือฮึ
background ข้างหลังในชีวิตของตัวพระเอกเนี่ย
อืมเป็นยังไง
มันมีปัญหามีอะไรอยู่เยอะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าพยายามสนุกสนานเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาเหล่านั้นวันหนึ่งตอนที่เขาจะมาบอกรักผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ย
อือฮึ อือๆๆๆ ครับ มันนะ
มันต้องเลือกจังหวะอารมณ์ให้มันเหมาะสมที่ให้คนดูดูแล้วแบบว่าทั้งสงสารด้วยทั้งเอาใจช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอืม อือฮึ อืมนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคนที่ชมจะได้อะไรครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อืม เข้าไปตอนแรกก็น่าจะได้ ความจริงๆแล้วเป็นเหมือนกำลังใจให้คนที่ไม่มีแฟนหรือกระทั่งมีแฟนอยู่
อือฮึ อืม อืม
ดูหนังแล้วก็รักกันมากขึ้นคนที่มีแฟนก็คือเรื่องราวแบบนี้วันหนึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้เข้าไปก็
ใช่ครับ อืมใช่ ตอนสมัยผมเด็กๆผมก็อย่างงี้นะอันนี้พี่พูดเรื่องจริงนะสารภาพบาปเลยนะ <laughs> ตอนสมัยอยู่มปลายเนี่ยนะมีแอบชอบสาวออฟฟิศ
อื
นะฮะ crazy มากเลย
ม
อย่างนี้พี่ต้องไปดูแล้ว
โอ้โดนมากเลย
<chuckles>
เรื่องนี้นี่เอามาจากชีวิตพี่เลยชัดๆนะฮะ
นะฮะเข้าฝันกันมาเลย เข้าฝันกันมาเลย
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวให้พี่ทิมฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ รักสุดท้ายป้ายหน้านะครับเป็นภาพยนตร์ที่ทางทีมงานทุกคนพี่ๆน้องๆเนี่ยตั้งใจทำกันมากนะครับก็จริงๆแล้วมันก็สนุกมาตั้งแต่หนังสือแล้วล่ะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
นะครับมันเอามาจากหนังสือ
อือฮึ
ก็สนุกสนานมาก
ครับ
นะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้มันได้เป็นภาพยนตร์แล้ว
อือฮึ
ยังไงก็ฝากให้ไปติดตามชมด้วยครับ
ใช่ครับนะน้องเพชรครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้สักหน่อยหนึงครับ
ครับก็เพชรก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับรักสุดท้ายป้ายหน้านะครับเป็นพระเอกเรื่องแรกด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆทางทีมงานทุกคนเขาตั้งใจทำหนังเรื่องนี้มากเลยครับแล้วก็ยังก่อนอื่นก็เพชรขอขอบคุณผู้ใหญ่ไฟตาทุกคนเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้เพชรได้มารับบทเป็นพระเอกนะครับที่เป็นเล่นเป็นเด็กม.ปลายนะครับ
ครับ อือฮึ
เข้าจอดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2555 ครับอย่าลืมไปดูกันนะครับ
ครับผมเซินเจิ้นครับนิดนึงครับผม
ครับ ก็สำหรับเจิ้นก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครับพี่ผู้กำกับพี่ทีมทุกคนนะครับพี่ทีมงานทุกคนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ผู้ใหญ่ทางไฟสตาร์ทุกคนนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเจิ้นที่แบบได้เข้ามาแบบมีโอกาสมาแสดงครับ
ครับ อือฮึ
ภาพยนตร์ครับ ก็ยังไงเจิ้นก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็เหมือนกับว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าอาจจะโดนหลาย ๆ คนนะครับ ต้องไปดูครับ เพราะว่าความรักมันแบบแตกต่างวัยเนี่ยมีอยู่จริง ๆ แล้วเหมือนกับว่า
ใช่ครับ
ถ้าแบบไปดูแล้วอาจจะแบบโดนก็ได้ครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเรื่องนี้ ต้องสนุกแน่ๆครับใช่
อือฮึ
อย่าลืมนะครับ วันที่ 26 มกราครับ
ครับรักสุดท้ายป้ายหน้า
รักสุดท้ายปลายหน้าครับ
นะครับจอด 26 มกราคมนะ 2555 ก็ไปติดตามกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับและนี่ก็คือนักแสดงและผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้ามาอยู่กันต่อในเรื่องราวของ Movie Intrend ครับช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งครับ